สวัสดีครับ นู่นนี่ครับ เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวสมๆครับ แจ่ว น้ำพริก ปลาหวานเขาเอิ้น ใส่ปลาแดกจักหน่อย ผงชูรสเกลืออย่างเงี้ยนะครับใส่ลงไปหอมแดงซอย พริก กินกับบักม่วง น้องสมม่วงปุ่มม่วงนกทางบ้านผมเอิ้นบักม่วงนกกันนะพี่น้อง มันก็สิ สมๆ ใหม่ๆน้อยๆก็ส้มแห้ง เดี๋ยวมาจังน้อยมันสิเฮิมเฮิมมันจะเป็นมันสิมันครับมันแซ่บหวาน คนเขามากินช่วงมันน้ำเฮิมครับก้นซ้อนก็เอิ้นมะม่วงก้นซ้อนนะครับช่วง มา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 ครับ ไหลไหลน้ำกันครับ ส้มแห้ง สวงเลยล่ะพี่น้อง ไปบ่สวงเรา แกงแห้งเลยครับเนี่ยพี่น้องโอ้สวมแห้ง โอ้ยสมพี่น้องกินไปนั่งแบบ แบบไปนั่งดูพี่น้องนะ มีเรื่องบอกเรื่อง เรื่องฟุตบอลกรมพละครับ ฟุตบอลกรมพละของ เด็กน้อยพวกยูสิบสี่ยูสิบหกยูสิบแปดแล้วครับ ที่เขาจัดขึ้น ทุกปีละ จัดขึ้นมามีลามากันตามมากันแต่ ตั้งแต่ต้นละตั้งแต่เรื่องสนามครับตอน เรื่องสนาม ฟุตบอล ถือว่าเป็นรายการใหญ่ของประเทศ แต่ว่าสนามจะจัดให้เด็กน้อยเตะเนาะ โอ้สนามมัน บ่คือแม่พี่เนาะ กินขี้ลายแห้ง เลยไป ออกโซเชียลกันจังทันจังทีก็เลยได้ย้ายไป ไปสนาม สุภราสุพัชราไสยบ่ครับเออ เออถือว่าให้เด็กน้อยได้ เขาเอิ้นหยังเกาะ ได้แสดง ความสามารถศักยภาพที่เจ้าของมีออกมาให้เต็มที่ ในการเล่นฟุตบอลสนามฟุตบอลดีๆเล็กน้อยมันก็ สามารถแสดงศักยภาพเจ้าของมาให้มันได้ได้เต็มที่นะพี่น้อง มันก็เป็น ทางเลือกของ สู่ทีมชาติต่อไปนะครับ ไปเข้าตาไปยังเพราะว่ามีทีมงานเก่าของทีมชาติเข้ามาเบิ่ง ทุกเกมนะครับ โรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ เขามาเบิ่งเขามาสเกาเล็กน้อยเนาะ มันก็เป็นผลดีให้เราเล็กน้อย เพื่อเขาจะได้ต่อยอดต่อไป ก็เป็นรายการดีๆ สำหรับ คนเรียนฟุตบอลครับเด็กน้อยที่เข้ามาฟุตบอลไปทางสไตล์ฟุตบอล หลังจากเรื่องสนามแล้ว สิมาเรื่องกองเชียร์พี่น้อง กองเชียร์แต่ละสถาบันแต่ละ อย่างก็แต่ละทีมงานของแต่ละโรงเรียนนะมันก็จะมีกองเชียร์ตามผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองเขาไปเชียร์ลูกเชียร์หลานเขา เขาไปเชียร์ ต่างคนต่างเชียร์กันนั่นแหละทั้งหนึ่งก็เชียร์ลูกทั้งหนึ่งก็เชียร์ลูกด้วยกันเข้าใจ เพราะว่าผมก็เป็นผู้ปกครองเด็กน้อย แข่งรายการนี้ด้วยกันผมก็ไปเชียร์กันครับผมก็นั่งไปเชียร์ของสนามศุภนั่นแหละ บรรยากาศในการสนามในเชียร์มันก็คือว่าครับต่างคนต่างเชียร์ต่างคนต่างให้กำลังใจ ทีมโรงเรียนเจ้าของโรงเรียนลูกเจ้าของว่าง่ายจ้ะ การเชียร์นี่ละการเชียร์การบอก แต่ละคนแต่ละ กองเชียร์นี่มันสิบ่คือกัน ผมว่าจะจะไปอิงไปอิหยังครับ แล้วจะไปใส่ใจกันในเขาเชียร์ไปเขาออกรสชาติออกหยังเข้าไป รสชาติเข้าไปคำเบาคำจาก็คือบางคำ มันก็อาจจะบ่สุภาพ ออกมา ก็เห็นใจกันครับเพราะว่าหยังเพราะว่า พ่อแม่นะครับเนาะพ่อแม่ก็อยากให้ทีมลูกเจ้าของชนะเข้าใจอยู่ แต่ว่าก็มันก็ขึ้นกับเกมฟุตบอลขึ้นกับ กรรมการผู้ตัดสินนำ มีรายการดีๆเล็กน้อยเด่นมันก็สุดยอดแล้วครับ ส่วนเรื่อง สิ่งแวดล้อมเรื่องกองเชียร์มันก็เป็น บรรยากาศในการเชียร์การยังสีสันนะครับพี่น้อง ไม่ไปใส่ใจกัน นั่งเชียร์กันนั่งเขาต้องมอง เชียร์ดูกันไปเชียร์ฟังไปฟังไม่ เชียร์ยังไงก็เชียร์ไปเลยครับ บ่ต้องใส่ใจบ่ต้องดราม่าให้กันมันบ่แม่นว่า เชียร์แล้วก็ไปดราม่ากันไป ว่ากันในคอมเมนต์ สองรายการนั่นสองรายการนี่ว่ากันจังสันจังสีมันบ่แม่นหรอกครับ เข้าใจว่าทุกคนนั่นแหละผมว่า ผู้ปกครองลูกใครใครก็อยากเชียร์ลูกเจ้าของนั่นล่ะ ให้ทีมลูกเจ้าของชนะ แต่ว่าเขาก็เชียร์อยู่ในกรอบเขตของเขานั่นแหละ เขาก็บ่ได้ไปว่าสร้างความวุ่นวายอิหยังให้ ฝ่ายนั่นฝ่ายนี้เขาหรอกครับ มันก็สิมี คำที่มันออกมา ที่บ่ เหมาะสมเนี่ยก็ก็กราบขอโทษ แฟนๆฟุตบอลของโรงเรียนต่างๆนะครับแทนแทนผู้ปกครองหลายๆท่านที่ ที่ไปร่วมเชียร์ ไม่ไปซีเรียสครับ เขาไปเชียร์ลูกเขาให้กำลังใจลูกเขา เชียร์ต่อไป นี่คือปัญหาที่สองครับ ปัญหาที่สามตามมาครับ ปัญหาที่สามก็คือกรรมการในการตัดสินครับ กินกันหรอก มุมมองกรรมการ มุมมองผู้เหลืองมุมมองครับ ผู้ปกครองที่ไปเชียร์มันอาจจะแนมบ่คือกัน ผมเข้าใจไว้ มันก็เลยเกิดการมีคำบอกคำจาเกิดขึ้นมา ในโซเชียล ว่ากรรมการทั้งสารจ้างสี่ ตัดสินบ่ถือทั้งสารจ้างสี่ บางที่มันก็แม่นความเขา บางที่มันก็ บ่แม่น แต่เห็นใจทั้งสองฝ่ายหรอกกรรมการก็ทำหน้าที่ของเจ้าของ โค้ชหรือผู้ปกครองเขาก็เบิ่งเขาออกสนามเขาก็เบิ่งเขาก็เห็นเขาก็ว่าเอ้าจังสีมันบ่แม่นมันบ่ฟาวบ่จังสีมันบ่แม่นจุดโทษบ่มันก็เกิดคำถามขึ้นมา เกิดคำถามขึ้นมา ในโซเชียล มันก็พากัน แชร์กันโพสต์กันมาเนี่ยครับ มันก็เลยเป็นอย่างก็เขาเลย ตามมาในโซเชียลขึ้นมา ว่ากรรมการ ตัดสินแบบนี้จังสันจังสี่บ่ครับ ลูกนั้นลูกนี้เป็นยังก็บ่เห็นจุดโทษ นี่แหละครับ ผมว่าบางเทื่อ การตัดสินนี่คือ มุมมองมันบ่คือกัน กรรมการเขาอยู่ในสนามเขาอาจจะ เบิ่งบ่ทั่วแนมบ่เห็น จังไดผมก็บ่เข้าใจเนาะ บางอย่างแล้วผมเบิ่งอยู่ ผมนั่งเบิ่งแถวผมยังว่าเอ้า ลูกนี้คือบ่ฟาว ลูกนี้คือบ่ได้จุดโทษ ผมก็ยังงึดผมก็ยังงงอยู่บางจังหวะ ที่ครับกรรมการจะเห็น แต่ว่าเขาว่าได้แต่เว้า ในเมื่อเขาตัดสินไปแล้วในเมื่อ เขาเป็นกรรมการ ในการตัดสินก็ต้องให้เครดิตเข้าไป ส่วนเรื่อง ให้เสียผลประโยชน์หรือได้ประโยชน์กัน มันเป็นคล้ายๆว่า ถึงครับเนี่ยก็ เป็นบุญเป็นวาสนาเป็นโชคเป็นดวงของทีมนั้นทีมนี้ไปนะครับอย่าจะไป ยังมากมายผมว่า เราเตะปีนี้ ปีหน้าเขาก็เตะไหม ตกรอบปีนี้ปีหน้าเขาสู้ไหม เขามีรายการให้เตะกูปีครับ แต่ว่าบางเทื่อก็ ทุกคนทุกฝ่ายทุก การดำเนินการการจัดการนะครับ คอยพัฒนาคอยปรับปรุง ให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ เล็กน้อยเฮาได้ คล้ายๆว่า แสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่ ให้ต่อยอดไปหัด อย่างเขาเอิ้น ในเรื่องที่เด็กน้อยที่เขามักที่เขามักเล่นมักคือเรื่องทั้งหนังฟุตบอล ต่อยอดไปเดือด ต่อยอดไปมหาลัยต่อยอดไป เป็นนักเตะอาชีพต่อยอดไปทีมชาตินะครับ ก็เป็นบันไดให้เขา ก้าวข้ามก้าวก้าวไปเรื่อยๆนะ ก็ดีครับ ชื่นชม สมาคมเลยครับ นั่นแหละครับ พัฒนาต่อไปครับ เรื่องกรรมการเรื่องสนาม ส่วนเรื่องผู้ปกครองเนี่ยก็ ว่ากันบ่ได้ ความรักลูกความอยากให้ลูก ที่ลูกชนะ ต้องออกอาการออก คำเบาคำจาไปบ้างให้อภัยกันครับจะไปซีเรียสต่อกัน บางคนมาโพสต์ด่า ทีมนั้นทีมนี่ผู้ปกครองทีมนั้นทีมนี่ เป็นจังสันจังสีโอ้ยไปหาบายกันครับ เอาใจเขาไปใส่ใจเฮาครับอย่าไปบายกัน มุมมองมันกับคนละแบบแต่สมมติ มุมมองของคนที่ถูกกระทำ กับคนที่กระทำมันต่างกัน อย่าไป บายกันครับ ว่ามีต่างชาติออกมาเจอบางครับ มากัน แต่คนไทยนำกันทั้งนั้นครับ มันไปซีเดี๋ยวจะแปลคักกันนะ แต่บางเรื่องก็ เรื่องกรรมการนะครับฝากฝากในสมาคม ดูแล อบรมจัดการกันดีๆครับมันถึงจะไม่มีปัญหา บางที ทีมที่เขามีโอกาส เข้ารอบแล้วเข้าโชว์สิได้ไปโชว์ฟรีเท่ารอบลึกๆต่อไปแต่มันบางทีมันเสียโอกาสนะครับ เป็นใจเขานำ มันบ่แม่นมาลูกหวีดอยู่นกหวีดอยู่ในปากกูกูสิเป่าจังไดก็ได้มันบ่แม่นครับ ต้องให้มันเป็นกลางต้องให้มันถูกต้องนำครับฝากฝากฝากตัวนี้นำเลยครับ ทางสมาคมครับ อ่ะโอเคพี่น้องก็บอกกันแค่นี้ละเรื่องฟุตบอลเล็กหน่อย บ้านนี้ก็ไปเตะบอลผู้เฒ่ามากันนะ คือกันนะครับอยู่ไสคือกัน นั่นบ่ ยุติธรรมบ่นะครับเรื่องฟุตบอลแนวมัน เอาสายตาเบิ่งเนาะมันบ่ได้ว่า มีเครื่องจับถือบ่ถือ มันก็บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก มากินสมเฮาดีกว่า ผมว่าพี่น้องเอ้ย สมนึงก็แตก สม โอเคพี่น้อง มือทำนี่หรอก ฝากกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ